สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะชาวธาตุดินก็ได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักของชาวธาตุดินประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ความรักของชาวธาตุดินนะคะเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ดูตัวตนของท่านก่อนนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนเป็นอย่างไรคนโสดนะคะรวมทั้งสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านนะคะ คนโสดค่ะความรักนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Ten of Swords ใบที่สองค่ะ Eight of Coins ใบที่สาม The Sun ใบสุดท้ายค่ะ The Wheel of Fortune คนโสดนะคะเหมือนกับว่านะคะที่ผ่านมานะถ้าขึ้นสิบดาบนะคะอาจจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้ท่านผิดหวังอกหักเสียใจจนบางครั้งนะคะไม่ไม่อยากเริ่มต้นความรักกับใครอีกนะคะก็คืออยู่เป็นโสดนานนะคะหลังจากที่อกหักเสียใจนะคะเพราะว่าสิบดาบนี้ดาบทิ่มแทงใจทิ่มแทงทั้งตัวเลยนะคะอาจจะเจอมรสุมชีวิตมาก่อนก็คือในขณะที่มีคนเข้ามาหรือว่าเราเป็นโสดนี่แหละนะคะมาแล้วทำให้เราเสียใจจนเราอยู่เป็นโสดมานานแล้วหลังจากนั้นก็ให้ความสำคัญในการทำงานปรับปรุงตัวเองนะคะให้เป็นที่โดดเด่นให้เป็นที่สนใจของทุกๆคนนะคะ เหมือนกับว่าจะลืมความรักไปนะคะก็คือมามุ่งเน้นในการปรับปรุงตัวเอง ในบางส่วนนะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็จะกลายเป็น The Sun นะคะ The Sun ก็คือผู้ที่มีชื่อเสียงหรือว่าผู้ที่มีความงดงามมีความหล่อความ เพียบพร้อมในตัวมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี้ก็น่าจะมีคนเริ่มเข้ามาสนใจท่านนะคะในกรณีท่านที่เคยอกหักเสียใจนะคะจนอยู่เป็นโสดแบบนานมากจนลืมเรื่องความรักไปแล้ว แต่ว่าในเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมนี้นะคะชาวธาตุดินน่าจะมีคนเข้ามานะคะและอีกอย่างนะคะบุคลิกของชาวธาตุดินนะคะ ดินก็คือความหนักแน่นใช่ไหมคะท่านอาจจะเป็นคนที่เย็นนะคะมีความหนักแน่นมีความมั่นคงถ้าท่านได้รักใครรักจริงนะคะทุ่มเทสุดหัวใจนะคะคำว่าหลอกจะไม่มีสำหรับท่านทำให้ท่านผิดหวังได้มากนะคะก็คือ สิบดาบตรงนี้นะคะถ้าท่านได้รักใครท่านทุ่มสุดตัวแต่ว่าบางครั้งนะคะความรักมันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไม่แน่นอนเหมือนกับว่าจะรักกันมากๆในที่สุดก็จากกันไปเลิกกันไปก็เหลือแต่ความเจ็บช้ำให้กับชาวธาตุดินนะคะเพราะว่าชาวธาตุดินนี้เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะจากหน้าไพ่นะท่านก็ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ของท่านปรับปรุงตัวเองปรับเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนทัศนคติทุกอย่างจนท่านเป็นที่รู้จักของทุกคนมีความสง่างามนะคะถ้าผู้ชายก็มีความหล่อมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมก็คือบุคลิกดีเปลี่ยนเป็นคนละคนนะคะเป็นที่สนใจของคนอื่นแล้วก็มีคนเข้ามานะคะที่ของคนโสดนะคะที่ยังไม่เคยอกหักเสียใจมาก่อนนะคะอาจารย์ก็จะเริ่มต้นที่แปดเหรียญนะคะแปดเหรียญนี้โดดเด่นมากเลยนะคะบอกเลยว่านี่แหละคือลักษณะของธาตุดินที่แท้จริงนะคะเป็นคนรู้จักเก็บหอมรอมริบเป็นคนรู้จักสะสมนะคะสะสมเงินสะสมทรัพย์สมบัติทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญงอกงามถ้าในเรื่องความรักนะคะในเรื่องความรักท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ปลูกต้นรักแล้วก็ดูแลอย่างดีรดน้ำพรวนดินนะคะทำให้ความรักนั้นเจริญไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะคนโสดนะคะชาวธาตุดินนะคะมีคนเข้ามาแน่นอนค่ะแล้วเข้ามานะคะคนที่เข้ามาเป็นแบบไหนนะคะมาดูต่อนะคะคนที่เข้ามา และสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกนะคะ The Empress ใบที่สอง The Fool ใบที่สาม Five of Cups ใบสุดท้าย Strength คนที่เข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ ท่านจะเจอคนที่มีบุคลิกนะคะขี้เล่นนะคะ The Fool นะคะอยู่ด้วยมีเสียงหัวเราะตลอดนะคะมีความสุขสนุกสนานในตัวเองนะคะ The Fool แล้วก็เป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะคะไปไหนมีเสียงหัวเราะไปไหนก็จะเป็นที่โดดเด่นนะคะทั้งการแต่งตัวแต่งกายที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะเป็นจุดเด่นได้นะคะทำให้ตรงข้ามกันกับท่านนะคะท่านเป็นคนนิ่งเป็นคนเงียบใช่ไหมคะธาตุดินพอมาเจอกับคนที่มีบุคลิกสนุกสนานร่าเริงก็ทำให้มีความสุขนะคะถ้าท่านเป็นผู้ชายนะคะท่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะท่านจะเจอผู้หญิงที่อ่อนหวานนะคะเอาใจเก่งมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะจุดเด่นทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการพูดการเจรจา ไปไหนก็จะเด่นนะคะถ้าท่านเป็นท่านหญิงนะคะท่านก็จะเจอนะคะเจอคนที่รู้สึกว่ามีความเพียบพร้อมเป็นสุภาพบุรุษนะคะเข้ามาทำให้ท่านหลงไหลคลั่งไคล้ได้นะคะ สถานการณ์ของคนโสดนะคะเมื่อมีคนเข้ามาแล้วนะคะคนที่เข้ามามีบุคลิกอย่างไรเป็นแบบไหนนะคะสามารถสานสัมพันธ์ต่อไปได้ไหมนะคะ ท่านจะเจอคนที่มีบุคลิกคล้ายเด็กๆนะคะก็คือ The Fool นะคะขี้เล่นไปไหนก็สนุกสนานแต่ในความขี้เล่นนั้นก็มี The Empress อยู่ในตัวนะคะก็คือความเจ้าระเบียบความสวยความงามอยู่ในตัวเองแต่งกายดีพูดจาไพเราะนะคะก็คือขี้เล่นสนุกสนานแต่บางครั้งก็เป็นคนอ่อนหวานนะคะทำให้ท่านหัวใจละลายได้นะคะท่านชายแต่ถ้าท่านเป็นท่านหญิงท่านก็เจอสุภาพบุรุษนะคะทำให้หลงไหลคลั่งไคล้นะคะแล้วใบสุดท้ายก็คือ Strength นะคะ Strength นี้นะคะถ้าผู้ชายนะคะจะเจอผู้หญิงที่ มีบุคลิกเป็นผู้นำนะคะชอบสั่งนั่นสั่งนี่นะคะเหมือนกับว่า เราจะเจอคนที่จะมาเป็นผู้นำของเรานะคะ แต่ว่าในความเป็นผู้นำนั้นนะคะเขาก็มีความละเอียดรอบคอบนะคะเป็นเหมือนกับคนที่จะสามารถดูแลเรื่องต่างๆการเงินการบัญชีให้ครอบครัวโดดเด่นได้ถ้าท่านเป็นผู้หญิงนะคะท่านก็จะเจอคนที่มีบุคลิกเป็น สุภาพบุรุษมากๆเลยนะคะให้เกียรติท่านรับฟังความคิดเห็นท่านนะคะคนโสดนะคะชาวธาตุดินมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะแล้วคนที่เข้ามาดีไหมจากหน้าไพ่ดีนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งนะคะถ้าห้าถ้วยขึ้นมาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ เงียบหายกันไปในบางครั้งบางโอกาสนะคะโดยที่ทั้งสองฝ่ายทั้งท่านและเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นสเตรนนะคะความเข้มแข็งของคนที่เข้ามาเขาอาจจะทุ่มเทในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเงียบหายไปทุ่มเทในเรื่องงานนี้ก็ได้นะคะจนอ่าเหมือนกับว่าจะขาดการติดต่อไป มาดูนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะสานสัมพันธ์จะต่อไปได้ไหมหรือว่าจบอยู่เพียงแค่นี้นะคะ Queen of Swords, Knight of Cups, Ten of Wands, Ace of Wands จากหน้าไพ่นะคะคนโสดนะคะมีคนเข้ามาแล้วก็สามารถสานสัมพันธ์กันต่อได้นะคะเพราะว่าเป็น ราชินีดาบราชินีดาบนี้นะคะเป็นลักษณะของคนเข้มแข็งนะคะตัดสินใจเด็ดเดี่ยว แล้วก็ถ้าคิดอะไรทำอะไรจะทำจริงนะคะเมื่อท่านเห็นว่าคนที่เข้ามาคือคนที่ใช่สามารถพูดคุยกันรู้เรื่องมีบุคลิกที่ทำให้เรารู้สึกเบิกบานทำให้เรามีความสุขหรือว่าเป็นคนที่อ่อนหวานน่ารักถ้าเป็นท่านชายมองถ้าเป็นท่านหญิงก็จะเจอผู้ชายที่มีความสนุกสนานท่านก็คิดจะสานต่อนะคะก็คือราชินีดาบแล้วก็ตามด้วยอัศวินถ้วยนะคะแต่ลักษณะของอัศวินถ้วยนะคะดูจากลักษณะของม้าที่วิ่งนะคะอาจจะไปแบบช้าๆเนิบๆแต่ว่าสามารถสานสัมพันธ์ไปได้ส่วนสิบไม้เท้านะคะสิบไม้เท้าอาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระหรือต่างฝ่ายต่างยังไม่มั่นใจในกันและกันค่อยๆสานสัมพันธ์นะคะอาจจะค่อยๆขยับนะคะไม่ได้ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ เจอปุ๊บแล้วคุยปั๊บเลยนะคะลักษณะของชาวธาตุดินตรงนี้ก็คือค่อยเป็นค่อยไปนะคะคนโสดใบสุดท้ายหนึ่งไม้เท้าค่ะหนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นที่ดีไม่ว่าเริ่มต้นอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนะคะชาวธาตุดินเดือนพฤษภาคมนี้นะคะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านมีคนที่จะมาทำให้ชีวิตท่านสดใส มีคนที่จะมาทำให้โลกทั้งใบนี้ยิ้มได้นะคะและถ้าเป็นท่านชายท่านจะเจอผู้หญิงที่อ่อนหวานน่ารักมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะแต่งตัวสวยโดดเด่นอย่างนี้นะคะมีความเป็นผู้นำละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวธาตุดินนะคะในในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะในเรื่องความรักทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายนะคะ ต่อไปค่ะมาดูคนที่มีคู่นะคะแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะคนที่มีคู่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ดูตัวตนและเหตุการณ์ก่อนนะคะใบแรกค่ะ Seven of Wands ใบที่สอง Three of Wands Death Three of Swords คนที่มีคู่นะคะสถานะไม่ชัดเจนนะคะจากหน้าไพ่นะคะเจ็ดไม้เท้าค่ะเจ็ดไม้เท้านี้บอกบอกได้ว่านะคะท่านน่าจะมีคู่แข่งเข้ามาหรือว่ามีคนอื่นเข้ามานะคะทำให้ความรักเริ่มคลอนแคลนแล้วก็ตามด้วยสามไม้เท้าสามไม้เท้าดูจากลักษณะของไม้เท้าแล้วก็โคนเดินนะคะเดินจากกันนะคะไม่ได้เดินหันหน้าเข้าหากันนะคะก็คืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งแหละนะคะมีคนอื่นเข้ามาหรือว่าอาจจะมาจากครอบครัวทางบ้านที่ที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วก็เดินหันหลังให้กันใบสุดท้ายเป็นเดทนะคะเดทนี้คือการพลัดพรากนะคะดูจากหน้าไพ่คนนึงหันหน้าไปทางนี้อีกคนนึงหันหน้ามาอีกทางนึงก็คือ เดินสวนทางกันแล้วใบสุดท้ายก็คือสามดาบเจ็บปวดหัวใจเสียใจนะคะคนที่มีคู่นะคะสถานภาพไม่ชัดเจนนะคะอาจารย์จะไม่เปิดต่อนะเพราะว่าจากหน้าไพ่เปิดแล้วว่าท่านไม่สามารถจะไปต่อกันได้นะคะน่าจะมีมือที่สามเข้ามาซึ่งคำว่ามือที่สามอาจารย์ไม่ได้หมายถึงเฉพาะว่าเป็นคนรักนะคะอาจจะเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นใครก็ได้นะคะที่ทำให้ความรักครั้งนี้สั่นคลอนนะคะแล้วก็เจ็ดไม้เท้าดูเลยว่าเกิดการ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะจนต้องหันหลังให้กันแล้วก็จบพลัดพรากกันไปเสียใจนะคะ ต่อไปค่ะคนมีคู่นะคะคนมีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ความรักชาวธาตุดินนะคะราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะสถานภาพชัดเจนเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์จะดูในตัวตนของท่านก่อนแล้วก็สถานการณ์ทางด้านตัวท่านก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Cups King of Cups Nine of Wands Nine of Coins คนมีคู่นะคะที่สถานภาพชัดเจนนะคะใบแรกนะคะพลังงานใบแรกขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนี่เห็นไหมคะเขาชูถ้วยขึ้นอยู่บนท้องฟ้าเลยนี่คือความสำเร็จนะคะถ้าความรักก็คือความรักเริ่มสุกงอมแล้วนะคะความรักเริ่มจะเต็มล้นแก้วออกมาแล้วนะคะเป็นความรักที่สุกงอมใบต่อมาเป็นราชาถ้วยนะคะราชาถ้วยดูลักษณะราชาที่จ้องมองถ้วยนะคะก็เหมือนกับว่าเริ่มคิดถึงการมองวางแผนอนาคตต่างๆร่วมกันอัศวินไม้เท้านะคะอัศวินไม้เท้าในกรณีของคนที่อยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างแดนนะใจจดใจจ่ออยากมาหากันนะคะอยากมาหามากที่สุดนะคะไพ่ใบนี้แล้วก็เก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญความรักเริ่มเปล่งประกายความรักเริ่มสุกงอมเหมือนอย่างใบแรกที่อาจารย์ว่านะคะก็คือมันเป็นความรักที่สุขสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะตัวท่านเองนะคะตัวท่านเองก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะรักพร้อมที่จะดูแลกันและกันนะคะจากหน้าไพ่แล้วตัวของเขานะคะตัวของเขาจะเป็นอย่างไรเพราะแถวนี้อาจารย์ให้แทนสถานภาพของตัวท่านสถานการณ์ของตัวท่านนะคะแล้วตัวเขานะคะ คนมีคู่นะคะสถานภาพชัดเจนนะ คนที่เข้ามาหรือว่าคนรักของเราตอนนี้เขาเป็นแบบไหนอย่างไรสถานการณ์เขาตัวตนของเขานะคะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ Princess of Cups The Emperor Three of Cups Five of Swords ตัวเขาก็ไม่ต่างจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะใบแรกราชินีถ้วยนะคะ Princess of Cups ก็คือถ้วยที่อยู่ในมือนี้นะคะความสุขที่มองเห็นแล้วความสุขที่จับต้องได้แล้วนะคะแล้วก็ตามด้วย The Emperor The Emperor ก็ถ้าเป็นความรักก็ความรักมั่นคงนะคะแต่ว่าตัวของเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะอาจจะมีบุคลิกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งอาจจะอยู่ด้วยกับเราทำให้เรารู้สึกเกรงหรือว่าเรารู้สึกเหงาได้นะคะเพราะว่าเขา เขาไม่ค่อยสนใจนะบุคลิกเขาจะนิ่งเงียบขรึมนะคะแต่รักไหมคนนี้รักจริงนะคะนี่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่เป็นความเป็นพ่อบ้านนะคะความเป็นผู้นำนะคะเหมือนกันกับราชาถ้วยนะคะเพียงแต่ว่าบุคลิกจะต่างกันนะถ้าราชาถ้วยนี้มีความอ่อนหวานแต่ The Emperor นี้จะมีความเข้มแข็งเข้มงวดอยู่ในตัวนะคะ ใบต่อมาค่ะสามถ้วยสามถ้วยนี้ตัวเขาก็อยากเฉลิมฉลองก็อยากมีความรักเข้ามาเหมือนกันออยากจะสานสัมพันธ์ต่อนะคะและอีกอย่างนะคะความรักของท่านนอกจากว่าท่านสองคนจะรักกันแล้วนะคะคนอื่นก็ยังเห็นพ้องด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะเป็นญาติพี่น้องเป็นทุกคนเห็นในความรักครั้งนี้ว่าเป็นความรักที่เหมาะสมกันเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่บุญบารมีต่อไปได้นะคะ ใบต่อมาค่ะห้าดาบนะคะ ห้าดาบนะคะ เหมือนกับว่าบางครั้งนะคะ ใบนี้ท่านกับเขาทะเลาะกันนะคะเกิดการทะเลาะกันในบางคู่บางกรณีนะคะทะเลาะกันมีความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ แล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในกรณีของคนที่มีความเห็นไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันนะคะแต่คนที่เพียบพร้อมทุกอย่างแล้วสถานการณ์ถือว่าเป็นไปได้ดีนะคะมีโอกาสถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน พลังงานใบแรกนะคะ Hangman ใบที่สอง Three of Coins ใบที่สามค่ะ Knight of Coins ใบสุดท้าย Five of Coins ในกรณีของท่านที่มีเรื่องทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะห้าดาบนี่ปัญหาอุปสรรคนะคะอาจจะเกิดจากหนึ่งนะคะถ้าเป็นห้าดาบนะมีคนอื่นเข้ามาด้วยไหมนะคะเพราะว่ามีภาพที่คนเดินเข้ามานะคะมีคนอื่นเข้ามามันเป็น third party นะคะเป็นรักสามเศร้าทำให้ท่านไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ในสุดท้ายนะคะ Hanged Man Hanged Man ก็คืออยู่ในภาวะที่อึดอัดนะคะอยากเดินจากอยากไปจากกันนะคะ Hanged Man ในตรงนี้ส่วนสามเหรียญนะคะสามเหรียญนี้นะคะถ้าเป็นความรักนี้คือความรักที่มั่นคงนะคะคือท่านเคยมีความรักที่ดีต่อกันที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดใช่ไหมคะแต่พอมีมือที่สามเข้ามานะคะท่านก็เริ่มที่จะห่างเหินกันแต่นะคะใบสามเหรียญนี้ยังบอกว่าความรักของท่านน่ะลึกๆแล้วยังมีจุดมุ่งหมายเดียวกันมีความมั่นคงให้กันนะคะต่อมาค่ะเป็น อัศวินเหรียญนะคะอัศวินเหรียญนี้นะคะ เหมือนกับว่านะคะเมื่อคิดถึงนะคะ ใบต่อมานะคะอัศวินเหรียญอัศวินเหรียญนี้อาจจะเป็นเพราะว่านะคะทีนี้นะคะท่านมีความรักความผูกพันให้กันก็จริงแต่ว่าอัศวินเหรียญนี้เป็นลักษณะของการพัฒนาความรักใหม่ที่เกิดขึ้นแบบว่าเขาค่อยๆพัฒนาค่อยๆขยับไปทีละก้าวทีละก้าวนะคะทำให้คนรักของเราใจอ่อนได้เหมือนกับว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะคะเขาก็เริ่มจะเอ็นเอียงในที่สุดก็เป็น Five of Coins นะคะก็น่าจะเป็นว่าเลิกรากันไปนะคะในกรณีของคนมีคู่นะคะอาจารย์จะพูด พยากรณ์นะคะตามหน้าไพ่ที่เกิดให้อาจารย์เห็นนะคะก็คือส่วนหนึ่งความรักสุขสมบูรณ์ดีถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานแต่มีอีกส่วนหนึ่งนะคะห้าดาบกับสามเหรียญขึ้นมาก็คือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่ามือมีมือที่สาม แม้ว่าท่านจะรักใคร่ผูกพันกันดีแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ว่าเมื่อคนที่เข้ามาใหม่พยายามที่จะสร้างสานสัมพันธ์และคนของเราก็พยายามที่จะ คบเขาเหมือนกันนะคะก็คือเหมือนกับบอกว่าปรบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะในที่สุดความรักครั้งนี้ก็จบลงค่ะ ก็ ถ้าเป็นแบบที่อาจารย์พยากรณ์นะคะก็สู้ๆนะคะชีวิตคนเรานะคะก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเรื่องความรักก็เหมือนกันนะคะคนเราเมื่อมีบุญมาเจอกันเมื่อหมดบุญหมดกรรมก็เหมือนกับว่าต้องมีเหตุให้จากกันไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะเราก็ต้องจากกันอยู่ดีนะคะเมื่อหมดบุญหมดกรรมที่สร้างต่อกันมาค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่แนะนำนะคะจากไพ่ออราเคิลนะคะไพ่จะแนะนำว่าอย่างไรนะคะทั้งคนโสดนะคะอาจารย์จะพูดรวมๆเลยนะคะคนโสดแล้วคนที่มีคู่นะคะสถานะไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่สถานะที่ชัดเจนแล้วนะคะคบกันมานานแล้ว ไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำจะว่าอย่างไรบ้างนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ความรักในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ตามที่อาจารย์พูดไปแล้วนะคะ คนโสดก็จะมีคนดีๆเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องเดินจากกันไป ส่วนคนที่มีคู่ชัดเจนแล้วนะคะ ก็จะอยู่สองกรณีนะคะบางคู่ก็สามารถเดินต่อถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้นะคะ เพราะว่าท่านมีหลายอย่างที่เหมือนกัน แต่บางคู่มีมือที่สามเข้ามานะคะ ไพ่จะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง Storm Warning Storm Warning นะคะ ก็คือการเตือนของพายุนะคะ ก็เหมือนกับว่ามันจะเกิดพายุขึ้น มันจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับชีวิตของท่าน กับตัวของท่าน ก็ให้ท่านระมัดระวัง หรือว่านะคะ ให้มีสตินะคะ มีจิตที่มั่นคง สามารถรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มันเปลี่ยนแปลงไป ความรักที่แปรเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าคนเรานะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักแล้วก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะทำใจนะคะ แต่ไพ่ก็เตือนว่านะคะ มันเกิดพายุนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะ มันเกิดพายุที่เกิดขึ้นนะคะ ให้เราระมัดระวัง บางท่านนะคะ เหมือนกับไพ่จะบอกว่า ถ้าท่านยังไม่ถึงขั้นว่าเลิกกันไปตามที่หน้าไพ่ขึ้นนะ แต่ชีวิตของท่านกำลังจะมีสิ่งร้ายๆเข้ามา มีพายุเข้ามา มีอุปสรรคต่างๆเข้ามานะคะ ก็ให้ระมัดระวัง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว ก็ให้ท่านพยายามแก้ไขปัญหาด้วยจิตใจที่มั่นคง ด้วยจิตใจที่สงบนะคะ พายุมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จบลงไปแล้วนะคะ ท่านจะต้องจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น จัดการกับสิ่งที่ท่านพบ จัดการกับสิ่งที่ท่านเห็นนะคะ เพื่อให้ชีวิตของท่านสามารถก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าได้ค่ะ แล้วไพ่แนะนำอีกกองนึงนะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะ จะแนะนำว่าอย่างไร จากหน้าไพ่แนะนำอีกใบหนึ่งนะคะ forgiving and learning นะคะ ไพ่บอกว่าให้อภัยนะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ เหมือนกับว่านะคะ เมื่อเรานะคะ มีความทุกข์ความโศกอกหักเสียใจนะคะ อย่านะคะ อย่าไปจองเวรต่อกัน หรือว่าอย่าไปผูกพยาบาทต่อกันนะคะ ให้อภัยกันซะ คิดว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันนะคะ ถ้าเรายิ่งคิดมาก ถ้าเรายิ่งคิดว่าทำไมเขาทิ้งเรา ทำไมเขาเลิกจากเราเราก็จะยิ่งเป็นทุกข์มากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่จึงแนะนำว่าให้อภัยนะคะ และตามด้วยคำว่าเรียนรู้นะคะ เรียนรู้นะคะ อาจารย์จะแปลจากหน้าไพ่เลยนะคะ ไพ่จะบอกว่าเรียนรู้อดีตนะคะ เอาอดีตนั่นแหละมาเป็นยานะคะ มาเป็นยารักษาแผลใจนะคะ อย่าให้มันเกิดซ้ำอีก หรือว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราก็จะรู้ว่านี่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว เราจะรักษาแบบไหน เราจะทำอย่างไร ให้ท่านคิดว่าประสบการณ์ความรักครั้งนี้นะคะมันยิ่งใหญ่มากมันเป็นเหมือนของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นที่มีค่าที่ให้กับชีวิตท่านตอนนี้ค่ะเพื่อที่ว่าอนาคตนะคะท่านจะไม่ได้เสียอกเสียใจแบบนี้นะคะท่านจะรู้วิธีแก้ไขจะรู้จักวิธีป้องกันท่านจะเข้มแข็งมากกว่าณขณะนี้นะคะพายุได้ผ่านไปแล้วนะคะชีวิตของท่านอาจารย์มั่นใจว่าฟ้าหลังฝนฟ้าหลังพายุจะต้องดีขึ้นท่านจะต้องเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนที่มีความสุขสดใสมีความมั่นคงในความรักแน่นอนนะคะอาจารย์พยากรณ์จากไพ่แนะนำนะคะว่าถ้าท่านทำแบบนี้นะคะชีวิตของท่านในอนาคตนะคะจะ มีความสุขแล้วก็มีความสมหวังในสิ่งที่ท่านต้องการค่ะ อาจารย์จบการพยากรณ์นะคะสำหรับชาวธาตุดินไปแล้วนะคะชาวธาตุดินก็คือราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะและก่อนที่จะจบการพยากรณ์นะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ